ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน คิงส์คัพครั้งที่ 50 เดินทางไปถึงนัดชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ประเดิมเริ่มต้นกันชิงที่ 3 16:30 น.นะครับ ฟิลิปปินส์จะพบกับทาจิกิสถานก็มีการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นออนไลน์หรือว่าทีวีก็ลองหาดูเอาก็แล้วกันนะครับ ส่วนคู่ชิงชนะเลิศเตะกัน2ทุ่มตรงนะครับ ทีมชาติไทยจะพบกับซีเรียครับ ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับ ชมและเชียร์ทีมชาติไทยกันได้ ก็แน่นอนเป็นเกมที่สำคัญนะครับ ทีมชาติไทยไม่ได้แชมป์มา7ปีแล้วนะครับ ครั้งนี้เราก็คาดหวังที่จะได้แชมป์นะครับก็เชื่อว่าวันนี้มาซาทาดะ อิชิอิจะจัดตัวผู้เล่น 11 คนแรกชุดใหญ่นะครับ หลังจากที่เกมแรกก็มีการให้โอกาสผู้เล่นหน้าใหม่ลงไปหลายคนแล้ว วันนี้น่าจะออกสตาร์ทด้วยตัวผู้เล่นชุดเต็มนะครับ ก็คาดเดาว่าผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นปฏิวัติคำใหม่นะครับ คู่เซนเตอร์โจนาธานเข็มดีกับเอเลียสดอลเลาะนะครับ ทางขวานิโคลัสมิกิลสัน ทางซ้ายสัสลักไหประโคนน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับ ส่วนกลางรับ 2 คนเนี่ยผมว่าวีระเทพป้อมพันธ์ปักหลักแน่ๆนะครับ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเห็นว่าวิลเลียมเวเนเชอร์มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นในตำแหน่งนี้นะครับ หลังจากนัดที่แล้วเนี่ยเป็นฮาคณะคำยกลงมาก็วันนี้อาจจะเป็นวิลเลียมเวเนเชอร์ แล้วก็ผู้เล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 จะเป็นชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ ตัวริมเส้นซ้ายขวามีตัวเลือกเยอะเลยครับ เจริญศักดิ์วงกรก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ น่าจะมีลุ้นแหละครับ เพราะว่ามันมีทั้งเจริญศักดิ์วงกร เอกนิษฐ์ปัญญา แล้วก็สุพนัทเหมือนตานะครับ อยู่ที่ว่าวันนี้มาซาทาดะอิชิอิจะตัดสินใจเลือกใครนะครับ ส่วนกองหน้าสุภชัยใจเด็ดมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในวันนี้นะครับ ทั้งหมดคือการคาดเดานะครับ นี่คือผู้เล่นที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดในเกมวันนี้ แต่ว่า ในมุมมองของมาซาทาดะอิชิอิเขาจะวางเทคนิคอย่างไรก็คงต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขณะที่ซีเรียอันดับโลกเขาดีกับเรานะครับ ถ้าไม่นับ 18 ทีมที่ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายโซนเอเชียเนี่ยซีเรียก็ถือว่าอันดับดีกับไทย นักเตะอย่างมูฮัมเหม็ดออสมันก็จะเป็นกำลังสำคัญของทีมนะครับ ด้วยมาตรฐานตามสไตล์ตะวันออกกลางเนี่ยเขาก็มีความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็มีความแข็งแกร่งอยู่พอสมควรเลยทีเดียวสำหรับซีเรียนะครับ เกมนี้ถือว่าสูสีนะครับ โอกาสที่จะแพ้ชนะกันผมว่าน่าจะยิงกันไม่ห่างนะครับ ก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ทีมชาติไทยได้รับเสียงเชียร์รอบสนามแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยมีฝนตกลงมาซึ่งตามพยากรณ์อากาศเนี่ยก็น่าจะมีฝนตกลงมาด้วยนะครับ แต่จะหนักเท่าเกมแรกหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามีฝนตกลงมาเนี่ยผมว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีความได้เปรียบเยอะเลยนะครับ เพราะว่าประเทศแถบตะวันออกกลางเนี่ยเขาไม่ค่อยคุ้นชินกับเรื่องของสภาพอากาศเท่าไหร่นะครับ เวลามีฝนตกลงมา เพราะฉะนั้นวันนี้สรุปรวมความแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทีมชาติไทยมีลุ้นที่จะชนะได้นะครับ น่าจะคว้าแชมป์มาครองได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฟันธงไปฉิวเฉียดครับ 1-0 2-1 อะไรประมาณนี้นะครับ บางทีเนี่ยมันเหมือนมี story เขียนไว้วันนี้ผมเชื่อลึกๆว่าสุภชัยใจเด็ดเนี่ยนะครับนักเตะแดนใต้เนี่ยอาจจะเป็นคนยิงประตูชัยก็ว่าได้นะครับ หรือว่าจะเป็นผู้เล่นตัวเก่าอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์อาจจะยิงประตู 2 นัดติดต่อกันก็เป็นได้นะครับ ก็ยังเชื่อมั่นว่าวันนี้ทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์ได้นะครับ ไม่ต้องดราม่าเรื่องชุดการแข่งขันนะครับ วันนี้ทีมชาติไทยจะสวมเสื้อสีเหลืองลงเล่นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทางสมาคมเป็นคนตัดสินใจไป ก็อย่าไปมองให้มันเป็นประเด็นก็แล้วกันนะครับ ผมยกพระราชดำรัสของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มาเขียนไว้ในเพจบับเบิ้ลยิ่งลักษณ์แล้วนะครับ ว่าสีเสื้อ ไม่ได้สำคัญนะครับ ถ้าเราเก่งกว่าเรามีความพร้อมมากกว่าเราก็เป็นผู้ชนะได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าทีมชาติไทยมีลุ้นรอเชียร์กัน2 ทุ่มตรง ทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ